โอเคค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราบ้างคะ
นี่ อะไรนะ
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
ขุย
ขุยมะพร้าวนะคะ
ค่ะขุยมะพร้าวเขาก็ทำมาจากอะไรเปลือกมะพร้าวสับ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 นะคะ ต่อมาก็จะมี อะไรอะไม้ติมมาทำอะไรอะ
อร่อยมากเลย
ให้ไม้ติมมาทำอะไร
มันเขียนไว้นี่ไงปักชื่อ
เอาเหรอคะอ๋อใช่ใช่ใช่ปักชื่อเก่งมาก มี garden soil ค่ะ ดิน หนึ่งถุงสองถุงสามถุงเนี่ยสามถุงโอเค แล้วก็อุปกรณ์ อันนี้อ่ะอันไหนคุณรู้จักบ้าง อะไรนะคุณบอกอะไรนะ
ส้อมพรวนดิน
ส้อมพรวนดินหน้าตาแบบนี้ส้อมพรวนดินโอเคค่ะเอาไว้พรวนดินค่ะอ่ะปลูกกันดีกว่า เขาบอกว่านำดินใส่ลงไปในถ้วย เติมน้ำลงดินพอประมาณให้ดินเกิดการพองตัวอ้าวอ้าวอ้าวโอเค ปฏิบัติได้ วันนี้เรามีถ้วยกาแฟที่เหลือมาด้วยสองถ้วย แล้วก็มีกระถางกากมะพร้าวของเขามาให้
อย่าไปออก
อีกสองใบนะคะ
อย่าไปถึง
อันนี้เป็นกากมะพร้าวทำเป็นรูปกระถาง ดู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  โอเค อ่ะอิงบุญเอาดินใส่ เอาดินใส่ฉีกออกมาลูก
ใส่นี่ใส่นี่
ใส่นี่ ใส่กระถางสามใบ อันนี้ก็คือกระถางด้วย ฉีกออกมา
อันนี้คือเป็นหวัดอยู่นะคะ
เขาบอกว่าต้องใส่น้ำด้วย เดี๋ยวแม่ไปหาน้ำก่อน
แกะไม่ออก
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ ไม่ได้แน่นมาก เดี๋ยวไปเอามีดก่อน
เขาบอกว่าให้ใส่ดินเลย
โอเคเรามีกระถางสามใบพอดีใส่
เขาบอก
เอาที่มีสามก้อน เอาขึ้นมาต้อง
ไม่ได้ สู้ชีวิตค่ะ
หนึ่งก้อน
เขาบอกว่าให้ใส่
ใส่น้ำเขาบอกให้ใส่น้ำลงไป ให้ใส่น้ำเดี๋ยวน้ำมาก่อนนำดินใส่ลงไปในถ้วย
นี่ค่ะน้ำนะ เขาให้ใส่เท่าไหร่อ่ะเขาไม่
พอประมาณเขาบอก
พอประมาณแล้วพอประมาณ อ่ะใส่มาก่อนค่ะเมย์ นี่นะคะแล้วก็ใส่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยสามก้อนนะคะ
ค่ะเอาแม่ถือให้คุณเติมน้ำ
ก็จะมาเติมน้ำกันเลยเย้ดีใจ
โดจะมาดูว่าดินมันจะพองออกขนาดไหน เทไปเลยค่ะมันยังไม่พองมันยังไม่พองเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว
เดี๋ยว
เราเอาอุปกรณ์ที่เขาให้จิ้มจิ้มจิ้ม เดี๋ยวแม่จะเอากล้องมา
นี่ค่ะให้นะคะนะ
ค่ะค่ะ มันได้ไหมลูกต้องเติมน้ำอีกไหมคะ
ต้องเติมน้ำอีกนะคะ
ตอนนี้เรามีกระถางมาขายหน้าบ้านเราด้วยนะคะ
เหมือนไอ้นี่เลยอะไรนะทำสลาม
อะไรคะทำสลามค่ะอุ๊ยเริ่มได้แล้วลูก
มันพอประมาณตรงไหนมันยังแห้งเลย
อ่ะเอาแม่ เติมให้
เฮ้ย
มันน่าดินเขาน่าจะแบบเป็นขุยมะพร้าวเยอะมากนะคะรอให้เขาชุ่มน้ำนิดนึงค่ะ
เดี๋ยว ใช้ส้อมพรวนดีกว่านะคะ
ซื้อกระถางนะคะนี่นะคะบ้านเราก็จะมีรถให้ดูรถมาขายกระถางนี้มาเป็นสักน่าจะเกิน10 ปีแล้วนะคะก็เจ้าประจำนะคะค่ะโอเค
ไม่เคยซื้อเขา
ใช่แต่คุณยายคุณย่าในซอยซื้อกันเยอะค่ะ
มันเยอะไปเลย
ไหนไหนแม่ดู โอ้โห ก็โอเคนะลูกข้างล่างเป็นไงบ้างคะ
มันน้ำเนี่ย
ค่ะเหมือนไอติมช็อกโกแลตเลยค่ะ
ใครอยากกินก็กินได้นะคะแต่ระวังท้องเสีย
ค่ะโอเคเราขอหยุดก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปช่วยบุญทำก่อนนะคะ
นี่ค่ะเราก็ได้มาแล้วเราก็ไปผสมดินมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ให้ดูปึ๊บโอเค
มันก็เหมือนไอ้นี่แหละดินอะไรนะ
เหมือนช็อกโกแลต
เหมือนช็อกโกแลต
ขั้นตอนต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้เราเอา ขุยมะพร้าวตัวนี้
กากมะพร้าว
แล้วก็ใส่เข้าไปใน กระถางรองก้นไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะแม่จ๋ามี แก้วกาแฟที่ทานเมื่อเช้านะคะเราก็คิดว่าเป็นแก้วกระดาษเราก็มารียูสเจาะรูข้างล่างนะคะให้น้ำระบาย เราก็จะเอามาใส่กากมะพร้าวด้วย
แล้วมันจะพอเหรอ
ก็ใส่ไปพอสมควรพอแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยอ่ะ ไอ้บุญใส่สองกระถางนี้แม่ใส่
ใส่หมดเลยได้ไหม
ค่ะ ไปต่ออะค่ะขุยมะพร้าวแบ่งกันลองก้นนิดหน่อยก็ได้ค่ะเพราะว่าดินมันค่อนข้างร่วนอยู่แล้ว นะคะ ต่อมาค่ะ
หัวกินอะ ค่ะ อันนี้เราจะใส่แก้วกาแฟนะคะ
ก็จะเป็น ค่ะ
ใส่ไว้ก่อน พอแล้ว ไม่เท่ากันเลย
ไม่เป็นไรให้มันแค่จะไว้ดูดซับน้ำ
เราก็จะ โอเคค่ะเอาประมาณนี้
อ่ะ โอเคค่ะแล้วก็ตักดินใส่เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ตักดินนะคะ โอ้โอไม่เป็นไร <laughs> เทเลยก็ได้ลูกเทแล้วเขี่ยว โอเคค่ะ
วันนี้นะคะก็ไป
ดินพองขึ้นมาเยอะเลย
แวะไปเติมน้ำเพิ่มเพราะว่า ดินมัน มีข้างในที่มันยังแบบว่ายังไม่ได้พองนะคะ แล้วก็
การใส่ปุ๋ยมาแล้วนะคะเขาบอกว่า รดน้ำเช้าเย็น <laughs> ให้ชุ่มพอประมาณพอต้นออกเริ่ม แผ่ให้นำกระถางออกมาตากแดดอ๋อช่วงแรกยังไม่ให้นำกระถางออกมาลูก แล้วก็ให้ต้นอ่อนขึ้นก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยใส่ปุ๋ย4เม็ดใบจริงขึ้น1คู่ก่อนโอเค นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีย้ายก้าขอให้เราเด็กๆของเราเติบโตก่อนนะคะอ่ะโอเคค่ะงั้นเรามาใส่เมล็ดกันเลย
โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะใส่พริกขี้หนูก่อนนะคะพริกขี้หนูเราก็จะใส่ในนี้
ค่ะ
เกะก่อน
เอากรรไกรก็ได้
อ๋อมันมีอะไรอีกก็จะแล้ว
โอ้ มีกี่เม็ดอะลูก
สีจัดจ้านเลย
แม่พริกขี้หนูก็ต้องจัดๆอย่างนี้แหละอ้าวแบ่งเขาเท่าๆกัน นะคะ
อืม เราเอาเทใส่มือก่อนเลย
ได้ค่ะ บอกน้องโตนะ ขึ้นต้นนะ มาจากอะไรไอ้บุญลองมองสิไอ้บุญว่าบุญคุ้นตาไหม มาจากเม็ดอะไรลูก
เป็นพริกขี้หนู
ใช่ เม็ดที่อยู่ข้างในพริกเลยลูก
มันหล่นกับพื้นอีกแล้วนะ
เออนั่นน่ะเป็นต้นได้นะอ่ะ โรยเข้าไปบุญจะให้เขาอยู่ในนี้ใช่ไหมคะในแก้วกาแฟอ่ะแบ่งเท่าๆกันลูก บอกน้องด้วย โตไวๆนะ
โตเดอร์โตเดอร์โตเดอร์
โตเด้อโตเด้อ
มันมีอีกเม็ดนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ เราก็จะเอ้ย
ไงลูก โอเค ปึ๊บ
กบหน้าดินนิดเดียวพอ
โอเคค่ะเอาดินกบหน้าไว้ ค่ะดินเราก็แบ่งไว้นะคะ เอาไว้
เราใส่นิดเดียวพอนะคะจะกบ
ค่ะกบน้องหน่อยโอเคไม่ให้เห็นเม็ด
นิดเดียวพอ
ไม่ให้เห็นเมล็ด
มาเลย
ใช่ต้องเมล็ดไม่ใช่เม็ด
ภาษาไทยกับครูจ๋า
<laughs> ภาษาไทยกับครูจ๋า ค่ะอ้าวเราปลูกต้นไม้เราก็ได้หลายวิชานะเนี่ยวิชาการงานรู้เรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ได้วิชาภาษาไทยด้วยเม็ดกับเมล็ด <laughs> เมล็ดพริกขี้หนู ไม่ใช่เม็ดพริกขี้หนู เมล็ดนี่รอเรือหรือรอลิงลูก
ลอลิงค่ะ
เก่งมาก
ปหนึ่ง
<laughs> ปหนึ่งอ๋อชอบปหนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวต้นต่อไปต้นอะไรเดี๋ยวแม่ให้กล้องดูก่อน Forget me not ดอกสีอะไรลูก อุ้ยเขาเขียนเอาไว้ด้วยนะชอบแดดจัดระยะเวลาการงอก70วันอุ้ยแล้วพริกขี้หนูอะลูกระยะเวลาการงอก
ม่วง 55ค่ะ
ไหนคะ
เก็บเกี่ยวได้
แดดจัดเหมือนกัน55 วันเอ้ยเขามีอะไรเขียนไว้ข้างล่างยาวอะไร Forget me not ไม่มี ผลผลิตเริ่มแก่อาจตัดแต่งกิ่งหรือตัดต้น ที่เป็นโรคเพื่อทำให้ต้นแข็งแรงสามารถให้ผลผลิต รุ่นต่อไปได้อ๋อ โอเค อ่ะเราไปดูอีบุญแกะ Forget me not แล้วดอกสีอะไรนะเมื่อกี้แม่ไม่ทันฟัง
สี
ม่วง
ม่วง
สีโปรดอิงบุญ
แต่ว่าในนี้มันดูแบบเหมือนสีอุ้ยน่ารักมาก
เหรอไหนขอแม่ดูหน่อย ไหนขอกล้องดูหน่อยน่ารักยังไงลูก
ขน
โอ้ย
นะมันน่า
โอ้ ขนน่ารักมาก
ใครไม่ชอบขนเลื่อนผ่านได้นะ
<laughs> Forget me not แปลว่าอะไรอิงบุญ รู้ป่ะ
จะลืมฉันหรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่อย่าลืมฉันความหมายใกล้เคียงกัน ก็คือคนให้อาจจะบอกว่าอย่าลืมฉันนะดอก forget me not นะคะเป็นไม้พุ่มเตี้ยเอาไว้ตกแต่ง นะคะอ่ะเยอะไหมลูกเมื่อกี้เยอะอยู่นะเอ็มบุญแบ่งดีๆ
ค่ะ เยอะเยอะ
ค่ะอ่ะเอาอะไรนะลูกเอาแม่พริกขี้หนูเรามาหลบหน่อย
ทำหน้าพริกขี้หนู หลังจากนี้เราต้อง มาทำความสะอาดด้วยนะคะ แต่เราใส่ดินอีกนิดหน่อยก็ได้เพราะว่า
เพราะว่าเหลือเยอะเหรอคะ
ใช่เรารู้สึกว่า กระถางนี้มันน้อยไปหน่อย นี่นะคะแล้วก็ ใส่ไปเลย กบหน้าดิน มันจงเวอร์
อืม
นี่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคือเราว่าเราจะกบหน้าดินตัวนี้นิดนึงเพราะว่า มัน ดินมันยังเหลืออยู่เต็มเลย คือไม่รู้จะใช้อะไรดี
ได้ลูก
เฮ้ยข้างบนมันมีแคคตัสเดี๋ยวมันเอาไปใส่ ได้ปะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ แต่เราก็อาจจะใส่พริกขี้หนูนิดนึง
อืม อืม
โอเคค่ะ ที่เราไม่รดน้ำนะเพราะว่าเราเห็นว่าแบบว่ามันชุ่มชื้นแล้วเพราะว่าเราใส่น้ำไปแล้ว
จ้ะเนี่ย ดินมันชื้นมากอยู่พอสมควรล่ะค่ะ เขายังเป็นเมล็ดอยู่ ต้องรดน้ำยังไงนะลูก
เช้าเย็นค่ะ
ค่ะเช้าเย็นวางในที่มีแดดหรือไม่มีแดดคะ
ตอนที่ยังไม่ได้โตก็บางที่แบบร่มๆหน่อย
โอเคแล้วก็ให้ต้นกล้าเขาขึ้นออกมาก่อนให้มีใบจริงหนึ่งคู่แล้วค่อยใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เขาเขียนถึงขนาดว่าใบจริงสองคู่ใส่ปุ๋ย2
ปุ๋ย
ถึง 10เม็ดใบจริงหนึ่งคู่ใส่ปุ๋ย4เม็ดโอ้โหละเอียดเลย
ละเอียดยิบ
ค่ะ ช่วงเพาะชำควรนำกระถางปลูกรับแสงแดดรำไร อ้าวโอเค เอาให้ดินให้หมดลูก
เดี๋ยวไปเอาให้ข้างบน
อ๋ออ่ะเดี๋ยวให้ข้างบนโอเคงั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
แล้วเราก็เขียนชื่อนะคะ
เขียนชื่อวาดรูปอะไร
แต่ว่าเรามีแบบเรามีอันเนี้ยค่ะ
นิดนึงเพราะว่ากว่า Forget Me Not จะออกดอก70วันเลย นะคะ70วันนี่กี่เดือนลูก
เดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย70วันกี่เดือนไม่รู้หรอ
ดูค่ะ
รู้ค่ะกี่เดือนคะ กี่เดือนกี่วัน
ฮะกี่เดือนกี่วันวันก็รู้แล้วนี่
เออ กี่เดือนกี่วันอ่ะ70วัน
กี่เดือนก็1 เดือนกับอีก
1 เดือนไม่กี่วัน
เอ้ย
<laughs>
2 เดือนกับอีก10 วันนะคะ
โอเค โอ้ยใจหายใจคว่ำเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ทำกิจกรรมเราได้หลายวิชานะคะ ไหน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 น่ารักจัง
คณิตก็ได้
Forget me not โอเค อ่ะ แม่พริกขี้หนูล่ะลิงมันจะเขียนรูปอะไรมาลุ้นกัน
มันก็ตรงตัวอยู่แล้วสินะ
นี่ไง แอบดู แอบดู
เดี๋ยวเพิ่ง
<laughs> ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู โอ้โอเขียนว่าอะไรหนอ ตอนปลูกไม่นานเท่าตอนเขียนนะคะ <laughs> ไม่ให้ดูด้วยว่าเขียนว่าอะไร
เขียนไม่พอ
เอ้า เขียนไม่พอด้วย โอ้โห แอบดูหน่อย <laughs>
เอาพริกขี้หนู
แม่พริกขี้หนู โอเคค่ะ อ่ะ
ตักไปโลด
ปักไปโลดแทนกระถางนะคะ อ่ะ แม่ว่าเอาไว้ตรงไหนดีลูก
ฝาปากกา
แสงแดดลำไรไว้ตรงนั้นไหม
อันนี้ก็ได้
เนี่ย ตรงนั้นน่ะ อิงบุญจ๋า ตรงนู้นก็ได้
โอเค
โอเค เดี๋ยวเผื่อ
แป๊บนึง
ตรงนี้
หาฝาปากกาแป๊บ
เรามานั่งนะคะนี่
ฝาปากกาอยู่ไหนอ่ะ
แดดลำไร อ่ะค่ะ
โอเคค่ะ
เอาล่ะ บายบายน้อง แล้วเรามาตามดูกันต่อไปอีก ไม่กี่วันน่าจะได้แล้วเนาะ 7 วันนะลูกเนาะโอเค
ประมาณนั้น แต่เราจะเอาดินที่เหลือไปใส่แคคตัสกันค่ะ
โอเค อ่ะ ปิดกล้องก่อน บายบาย ค่ะ